คุณสะพานบุญตอนพระท่านเทศตอบคำถามที่ว่า พ่อเคยเป็นพระเจ้าแผ่นดินในยุคสุโขทัย ทำให้ลูกเกิดจินตนาการขึ้นว่าในยุคนั้นพ่อเกิดเป็นพ่อขุนรามคำแหงพ่อเกิดมาเพื่อสร้างประเทศไทยให้เป็นชมพูทวีปโอ้โหจินตนาการไปไกลเลยเนาะ สร้างจิตวิญญาณของพระยาสยามเทวาธิราช พระสยามเทวาธิราช ให้สถิตขึ้นในประเทศไทย พอพ่อได้ปฏิบัติประดิษฐ์อักษรไทยให้ตรงกับสภาวะธรรมของพุทธเพื่อรองรับยุคกึ่งพุทธกาลนี้ เพื่อการสืบทอดศาสนาถึง ห้าพัน ปีให้ได้ใช่เปล่าครับ และอีกประการหนึ่งขอถามว่ายุคนั้น พ่อได้เสวยมังสวิรัติหรือเปล่าครับโอ้โห เอาชัดๆเจนๆเลยเนาะเอาเป็นตัวเป็นตนเป็นชิ้นเป็นอันเลย อ่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกันอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นตัวเป็นตนเป็นชิ้นเป็นอันเกินไป อาตมาเองอาตมาไม่ได้เป็นคนเก่งถึงขนาดว่าจะระลึกชาติได้ถึงขั้นเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็มีจำเลยวันนั้นเมื่อนั้นมีเหตุการณ์นั้นอย่างนั้นอย่างนี้รายละเอียดเยอะๆแยะๆอะไรเนี่ย โอ้ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ได้จำได้ขนาดนั้นหรอกอาตมาเนี่ยอยู่ในปางนี้ก็ตาม และอาตมาอยู่ในสายปัญญาด้วยพอระลึกชาติแบบนี้ไม่เหมือนเจโตเขาเจโตเขาระลึกได้เยอะได้ชัดได้มากกว่านี้ เขาจมอยู่ในภพในอะไรพวกนี้มากกว่าอาตมาอาตมาไม่ได้จมภพมันเป็นอย่างนั้น เพราะก็มันก็ ไม่ไม่ไม่ปักดิ่งหรือว่าแบบมัน มันเผินกว่านั้นไม่ปักดิ่งไปอย่างนั้น เพราะตอบคำถามของคุณไม่ได้เลยจะเอารายละเอียดไปเอาอะไรเอาไปเขียนนิยายไง นะ ไม่เอารายละเอียดเป็นอะไรอะไรพวกนี้ ผ่านๆไปกันแล้วกันอาตมายก อ้าง บอกเล่าผ่านๆไปให้ฟังนะเพื่อที่จะให้รู้ว่า คนเรามันมีวิบาก เกิดชาติแล้วชาติเล่าจริง ให้รู้ ให้รู้โดยสัจจะเป็นสัจธรรมเป็นความรู้เท่านั้น ไม่ใช่ไปให้ยึดมั่นถือมั่นว่าฉันเป็นนั่นฉันเป็นนี่ อ่าเหมือนอย่างคนที่เขามาพูดอาตมาว่าเป็นพระสารีบุตรอะไรอาตมาก็บอกพูด ให้ฟังผ่านไปตั้งหลายทีแล้วว่า อย่ามายึดอาตมาว่าอาตมาเป็นพระสารีบุตรนะ คุณดูถูกอาตมานะ ถ้าไปบอกว่าอาตมาเป็นพระสารีบุตรอยู่ อาตมาเกิดมาชาตินี้เป็นโพธิรักษ์เป็นสารีบุตรได้ยังไง อาตมาก็ต้องดำเนินของอาตมาไปให้ดีให้เจริญ นะพูดจริงๆก็คือถ้าอาตมาเป็นสารีบุตรมาชาตินี้อาตมาต้องเจริญกว่าพระสารีบุตรสิ
มันตั้ง สองพันห้าร้อย
มันต้องก้าวหน้าต้อง สองพันห้าร้อยกว่าปีแล้ว
ครับ
ไม่งั้นอาตมาก็เป็นสารี เป็นสารีบุตรไม่จริง เพราะไม่ใช่อาริยะไม่ใช่โพธิสัตว์ที่แท้นะ นี่ก็คือเอาสาระ สัจธรรมมาพูดกันดีกว่า ไปพูดเป็นตัวเป็นตนมันไม่ดีหรอก มันทำให้คนหลงเลอะเทอะเยอะแยะ ยึดมั่นถือมั่นสำหรับผู้ยึดมั่นถือมั่นด้วยนะอ้าวก็ขอติ่งๆไว้ต่อคนต่อไปก็ได้ฟังไว้ ต่อมาคุณไพฑูรย์ พ่อท่านกล่าวโทษของการนั่งหลับตาปิดทวาร การที่พระสารีบุตร เข้าสมาบัติจนไม่รู้สึกว่าถูกยักษ์ตีด้วยกระบองนั้นเป็นการนั่งหลับตาหรือไม่ครับตอบสมาบัติของพุทธไม่ได้หลับตา สมาบัติของพุทธไม่ได้หลับตา ไปเข้าใจเอาเองว่าสมาบัตินั่นคือเข้าหลับตา สมาบัติก็คือเข้าไปถึงผล สมาบัติก็เข้าไปถึงผล นะ ไม่ได้หมายความว่าไปหลับตาพุทธปฏิบัติลืมตาเพราะงั้นไปเข้าไปถึงผลก็ต้องลืมตาเพราะงั้นจึงยากมากเลย เช่น ฌาน ฌานวิสัยของพุทธเนี่ย เป็นฌานลืมตา ซึ่งอาตมาทุกวันนี้ก็ยังหนักใจอยู่เลยว่าไม่จะอธิบายยังไงให้คนเข้าใจได้ว่าวิสัยของโลกุตระฌานวิสัยนี่ มันเป็นอจินไตยจริงๆมันไม่ใช่ฌานที่เขาเข้าใจนะฌานวิสัยโลกียะโลกที่เขาเป็นกันอยู่ทั่วโลก ที่เขาเข้าใจคำว่าฌานนะ มันไม่ใช่ ของพุทธมันไกลลิบเลย มันไม่ใช่เป็นนั่งทำให้จิตเป็นก้อนเป็นแข็งเป็น เย็นเป็นชืดเป็นอะไรไม่ใช่ มันทำให้จิตเป็นไฟ ของพุทธอ่ะเขาพูดไปไม่รู้กี่ทีแล้ว แม้แต่คำว่าฌานเองพจนานุกรมบาลีไทยเขาก็แปลว่าไฟแปลว่าเพลิง ก็ยังมีเหลืออยู่ก็ยังดีอยู่ในพจนานุกรมบาลีไทยเขาก็ยังแปลฌานคำนี้ว่าไฟว่าเพลิงอยู่นะแต่เขาเอาไว้ท้ายๆแล้ว เขามีแต่ว่า
เพ่งเพ่งเพ่งก่อนมาก่อนเพ่งมาก่อน
ฌานคือการเพ่ง การอะไรอะไรไปเอาแบบที่เขา เชื่อว่าเป็นจริงคำว่าไฟกับว่าเพลิงเขาทิ้งๆมาแล้วก็ไม่ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่เข้าใจแล้ว จริงๆมันคือฌานนี่คือพลังงานทางจิตที่ให้เกิดอุณหธาตุที่แรงถึงขั้นต้องแรงสามารถกำจัด ฆ่าไฟ พลังงานเหมือนกันพลังงานจิตเหมือนกัน ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะได้นั่นแหละ อาตมาก็พูดไปแล้วอธิบายไปไม่รู้แต่มันยากเหมือนกันที่จะเข้าใจว่า เพราะเขาไม่เข้าใจว่ามันเป็นพลังงานไฟเขาว่าเลยนะว่าอาตมาไปพูดว่าจิตวิญญาณเป็นเป็นพลังงานได้ไงมันเป็นนามธรรมเขาว่างั้น เป็นไฟเป็นเฟยได้ไงเป็นพลังงานได้ไงจิตวิญญาณเป็นนามธรรมไม่ใช่วัตถุ เขาก็ว่างั้น อ่าก็ ก็พยายามทำความเข้าใจไปอาตมาอธิบายมันยากเหมือนกันว่าทำไมเป็นวัตถุมันเป็น นามธรรมอะไร มันมันก็ยากที่จะขยายความ นะเป็นพลังงานนะพลังงานจะเป็น ปกรานทางนามธรรม แล้วก็มีอุณหธาตุที่มันร้อน มันสลายมันทำลายมันมีฤทธิ์แรงอ่ะ จนทำลายอะไรอะไรได้เผาผลาญได้จริงๆ นะ เพราะฌานจึงไม่ใช่เรื่องปกติมันเป็นเรื่องแรง อ่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่พลังงานพิเศษ เป็นพลังงานวิเศษ พิเศษวิเศษ ที่จะ อธิบายแบบภาษา โลกีภาษาพื้นๆมันก็ไม่ไม่เข้าใจมันเป็น ไม่รู้จะใช้ภาษาอะไรอธิบายนะ อาทีนี้บอกว่า
คนใหม่คน
เข้าสมาบัติ ถูกยักษ์ตีด้วยกระบองเป็นการนั่งหลับตาหรือไม่ ลืมตานะพระสารีบุตรไม่ได้หลับตาอะไร การบอกว่า ไม่รู้สึกว่าถูกยักษ์ตีด้วยกระบองนั้น ไม่ได้รับผลอะไร นะอุทาหรณ์บอกว่าเปรียบประดุจว่าถูกยักษ์ตีด้วยกระบอง ถ้าเป็นคนมาอันนี้มีความหมายว่า ถ้าเป็นคน ที่เป็นคน สมมุติว่าเป็นคนธรรมดานั่งเข้าสมาบัติหลับตา ถูกยักษ์เอากระบองตีหัวแตกไหม แต่พระพุทธเจ้านี่ลืมตา
สารีบุตร
ถูกยักษ์
พระสารีบุตร
ตีด้วยกระบอง
พระสารีบุตร
เออเออพระสารีบุตรที่เข้าสมาบัติ ไม่รู้สึกว่าถูกยักษ์ตีด้วยกระบอง คือตีด้วยกระบองไม่มีความไม่ได้รับผลกระทบรู้สึกนั่นเอง นะไม่รู้สึกว่าถูกยักษ์ตีด้วยกระบองนี่ก็แปลความหมายมันพยัญชนะสลับไปมา ก็คือไม่ได้รู้สึกว่าถูกยักษ์ ตีแล้วก็มีความรู้สึก สุขทุกข์ รู้สึกโกรธรู้สึกชังรู้สึกรักรู้สึกชอบไม่เฉยเฉย ถูกตีด้วยกระบองยักษ์ก็เฉยเฉย เห็นไหมมันไกลความหมายมันไกล ไม่ใช่เป็นคน ทนได้ ตีแล้ว ทื่อๆไม่แตกไม่เจ็บไม่ใช่ มันเหมือนตีไปในที่ว่าง ถูกยักษ์ ตีเข้ามา ใส่กระบาล ก็ไม่ถูกกระบาล ไม่ถูกอะไรเหมือนตีไปในที่ว่าง อย่างนั้น